สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนค่ะ วันนี้นะคะแพทยังพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในสถานที่เด็ดๆต่างๆ ทั่วโลกกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยแพทพาคุณผู้ชมมาที่เกาะกาลาปากอสค่ะ <laughs> มโนซะอย่างนั้น คือพยายามหา location ที่แบบว่ามีต้นไม้ละไม้คล้ายเกาะกาลาปากอสนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่รู้หรอกนะว่าต้นไม้ป่าเขาบ้านเขาเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยเห็นนะคะ ก็กะว่าจะได้ไปเป็น 5 คู่สุดท้ายในโครงการนี้แหละ จะได้ไปเห็นว่าของจริงเป็นยังไง และจะได้บรรยายถูกด้วย คือครั้งแรกที่แพทได้เห็นนะว่ามีโครงการนี้เนี่ยตาผึ่งหูผึ่งมากอยากไปมากๆ เพราะว่าส่วนตัวแพทเป็นคนชอบท่องเที่ยวมากนะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยวมาบ้างด้วย มันแพทว่าการท่องเที่ยวมันเหมือนกับการได้ไปเปิดโลกจริงๆนะ มันทำให้เราได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้สัมผัส ได้ไปมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆในชีวิต เหมือนกับมันทำให้เราได้เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลา ทั้งความสุข ทั้งความรู้ ทั้ง ความอิ่มเอมทุกอย่างอะที่แพททุกครั้งที่แพทได้ไปเที่ยวอะแพทจะได้กลับมาในสิ่งนี้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ กาลาปากอสเนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่ใคร ก็เหมือนจะไปได้ง่าย ๆ ความยาก ความยิ่งแบบมันยากยิ่งไปยาก มันยิ่งเป็นความท้าทายอ่ะซึ่งแพทว่าโหมันน่าจะมีค่ามากๆเลยถ้าเราได้มีโอกาสได้ลองไปเปิดโลกใหม่ๆกับที่นี่ เพราะขนาดอย่างปกติเนี่ยแพทถ่ายรายการหรือว่าไปเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยบางทีไปที่เดิมนะ แต่ว่าถ้าเรามองมันในมุมมองใหม่เปลี่ยนนิดนึงอ่ะมันเหมือนกับการได้ไป ค้นพบอะไรใหม่ๆเหมือนกันอย่างเช่นบางสิ่งตอนนี้เนี่ยแพทนั่งอยู่ที่ริมแม่น้ำที่จังหวัดฉะเชิงเทรา มันก็เป็นวิวแม่น้ำธรรมดานี่แหละ มีต้นไม้ มีสะพานอะไรข้างหลัง แต่ถ้าเกิดเรามองมันในมุมใหม่นิดนึงอ่ะ เราจะได้เห็นความสวยงามที่ในแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกัน แล้วมันก็จะมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกัน แพทบอกได้เลยแบบเนี่ยตอนนี้มองไปได้ไกลๆพูดเลยได้เห็นเป็นชาวบ้านทอดอวนอยู่ มีแบบ มีประมงนิดๆมีเรือวิ่งผ่านอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่ละที่อ่ะถึงมันจะคล้ายๆกันนะ แต่มันไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันมีความแตกต่าง แล้วก็มีเรื่องราวในตัวของมันเองในแต่ละสถานที่ ซึ่งขนาดเนี่ยแค่เมืองไทยวิวคล้ายๆกันเนี่ยแพทยังรู้สึกอิ่มเอมกับมันได้ขนาดนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปกาลาปากอสเนี่ยแพทว่าแพทคงได้แบบโอ้โหฟินกับมันแบบขนาดหนักมากๆเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวแนะนำก่อนดีกว่า ผู้ที่จะร่วมเดินทางไปทริปนี้กับแพทนะคะ ก็คือพี่สาวของแพทเองไหนหันหลังหน่อยสิหันหลัง เอ๊
สวัสดีค่ะ
<laughs> คือจริงๆเนี่ยอยากให้มานั่งคุยด้วยมากๆเลย แต่ว่าไม่มีคนถ่ายไงก็เลยโอเคสองพี่น้องถ่ายกันเองละกัน เอาไว้เดี๋ยวค่อยไปนั่งคุยพูดกันยาวๆที่เกาะกาลาปากอสดีกว่า <laughs> นะคะก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ อย่าลืมให้เราสองคนเข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการนี้ด้วยละกันเพราะว่าอยากไปมากๆและแพทเชื่อว่าถ้าเกิดว่าแพทและพี่สาวเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยน่าจะได้ไปเปิดโลกจริงๆเพราะแพทและพี่สาวเนี่ยเป็นคน type เดียวกัน คือคนที่ชอบหาอะไรใหม่ ๆ หาสิ่งมาเติมเต็มชีวิตตลอดเวลา แล้วก็ชอบเที่ยวมากๆด้วย ถ้าเกิดได้ไปเนี่ยรับรองว่าต้องได้อะไรกลับไปแน่นอน แล้วก็มันน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างแพทตัวแพทเองเนี่ยแพทชอบเที่ยวใช่ไหมแล้วก็การได้เที่ยวมันเหมือนได้เรียน ได้มุมมองใหม่ๆ ถ้าไป Galapagos ครั้งเนี้ยแพทเหมือนได้ไป เข้าห้องเรียนที่ไกลขึ้นแล้วก็ไปยากขึ้น มันน่าจะแบบกลับมาฟินมากๆอ่ะพกความฟินกลับเมืองไทยมา แล้วก็สามารถเล่าแล้วก็โพธนาไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลย <laughs> พูดถึงขนาดนั้นทีเดียวเอาล่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวไปเจอกันรอบอะไรนะ รอบ 100 คนก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่าลืมนะเราสองคนต้องได้เป็น 5 คู่สุดท้ายนะคะ เย้เย้เย้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากค่ะ
เย่เย่อย่าลืมนะคะ แค่เปิดโลก แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนค่ะ
นี่เป็นยังไงล่ะ ฝึกหัดพี่สาวให้เป็นพิธีกรคนที่สองนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยพูดชื่อรายการให้มันถูกก่อนนะคะพี่สาวคะ
เอาใหม่ค่ะ แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนค่ะ
ถูกต้องเก่งมากสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แพทและพี่สาวลาไปแล้ว เราเจอกันได้ใหม่ในรายการแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เย้